สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเลขเด็ดรางวัลใหญ่หวยมาเลก่อนออกนะคะ กับ 4 สูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกนะคะก็จะเป็นหลักหน่วยรางวัลที่ 1 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 2 หลักพันรางวัลที่ 2 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 3 หลักร้อยรางวัลที่ 2 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 3 และหลัก 10 รางวัลที่ 2 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 1 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังกันก่อนเลยนะคะ เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวค่ะ ก็จะได้เป็น 70 คูณ 35 นะคะ เท่ากับ 2450 ค่ะ 83 คูณ 85 ค่ะ เท่ากับ 7055 นะคะ และ 22 คูณ 16 ค่ะ เท่ากับ 352 นะคะ หลักพันไม่มีใส่เลข 0 ค่ะ และเลขเดียวนะคะที่เราได้จากการจับคู่หน้าคูณคู่หลังนั่นคือ 2 5 7 0 3 4 ค่ะ และตัวเลขจากสูตรนะคะก็จะได้เป็น0บวก0เท่ากับ 0 ค่ะ 7บวก5เท่ากับ 12 ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ0บวก2เท่ากับ 2 ค่ะ และ5บวก4เท่ากับ 9 ค่ะ เลขเด็ดนะคะที่เราจับคู่ชุดให้นะคะ ก็จะได้เป็น 2 4 5 0 7 0 5 5 0 3 5 2 0 2 2 9 0 0 4 5 7 0 5 0 และ 0595 ค่ะ เลขเด็ดนะคะที่เข้าค่ะบนล่างก็จะเป็น 3 4 นะคะที่เข้าค่ะ และเลขเด็ดรางวัลใหญ่ที่เข้านั่นคือ 0229 ค่ะ ก็เป็นเลขที่เข้าเต็มๆเลยนะคะในสูตรนี้ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขหวยมาเลเด็ดรางวัลใหญ่ในงวดที่ 23 มกราคม 2564 นี้กันเลยค่ะ ก็คำนวณเหมือนเดิมเลยนะคะ จับคู่หน้าคูณคู่หลังค่ะ ก็จะได้เป็น 11 คูณ 34 นะคะ เท่ากับ 374 ค่ะ หลักพันไม่มีใส่เลข 0 นะคะ 2 คูณ 29 ค่ะ เท่ากับ 58 นะคะ หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลข 0 ค่ะ และ 18 คูณ 68 นะคะ เท่ากับ 1224 ค่ะ และเลขเดี่ยวนะคะที่เราได้นั่นคือ 7 4 3 0 5 8 2 และ 1 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะก็จะได้เป็น4บวก0เท่ากับ 4 0บวก2เท่ากับ2 0บวก4เท่ากับ4และ5บวก3เท่ากับ8ค่ะ เลขเด็ดนะคะที่เราจับคู่ให้คุณนะคะ นั่นคือ0 3 7 4ค่ะ 0 0 5 8 1 2 2 4 7 4 3 0 0 5 8 2 1 4 2 4 4 2 4 8และ 8 8 7 4ค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวเลขที่เราจับคู่ให้นะคะ รอผลในวันที่23มกราคมนี้ค่ะว่าตัวเลขที่เราให้ไปนะคะ จะมีเลขเข้าหรือเปล่าค่ะ แต่นี่นะคะก็เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ใครชอบตัวเลขไหนนะคะ หรืออยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย